ก็ยังไม่พอ ถ้ามีเงินหลายกอง ทองหลายกอ คงแลหลอกกว่านี้
นะครับซิลวา
ของเราถนัดขวาซิลวาถนัดซ้ายครับ ก็เตะเกียร์ครับปราด ซิลวาเข้ามาเข้ามารวบจะทุบแบบยูโดจะทุบแบบยูโดหนีก่อนครับปราดเข้าไปต่อยเอาเข้าทางครับซิลวารวบ อันตรายเลยครับ
เทคดาวน์ลงไปได้ก็ยังไม่ได้เปรียบนะครับซิลวาครับ ปราดก็ยังป้องกันตัวถือว่าดีอยู่
ล็อกล่างแล้วนะครับซิลวา ปราดจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเขา สายดำ ซิลวาเอาหน้าชิดเลยนะครับแล้วก็ล็อกขาของปราดไม่ให้ดิ้นนะเนี่ยครับล็อกล่างนะ
โอ้เป็น leg lock นะครับอย่างนี้ดิ้นลำบากครับแล้วมันทำให้ ร่างกายด้านบนที่เคลื่อนไหวลำบากด้วยนะครับ
คือล็อกช่วงล่างครับช่วงบนมันก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็เข้าเมาหลังพยายามสอดแขนจะใส่ rear naked choke ใส่ได้แล้วด้วยโอ้โห น่าจะไม่รอดครับเดี๋ยวดูก่อนครับปราดทนไหวหรือเปล่า ยังครับปราดปราดยัง ยังแกล็อกออกหรือเปล่าแกล็อกไหม
พยายาม
ยอมครับ
เรียบร้อยครับ ครับเราเรียบร้อยครับ
นาทีครึ่ง
น่าจะประมาณสูสีกับคู่ที่แล้วนะครับติงครับ
เนี่ยครับปราดหนีไม่ได้ครับคือฟิลิเป้เข้าไปรวบล็อกพอล็อกปั๊บเข้าการ์ด พอเข้าการ์ดเสร็จปั๊บ เนี่ยครับปราดพยายามจะแกะล็อกแต่ดูขาของฟิลิเป้ครับล็อกช่วงล่างแล้วก็ใส่เลยครับเมาส์หลังใส่ rear naked choke จบเลยครับ โอ้โห
ก็เป็นชัยชนะของนักสู้ชาวบราซิเลียนเลยครับฟิลิเป้ซิลวาครับ
For Felipe Silva ยินดีด้วยนะครับกับนัก